เมื่อกี้มีคนบอกอยากกินโดนัทอันนี้ โตโน่ดู
แล้วต้องไลฟ์เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
ไม่มี อยากกินยั่วทุกคน
เหงางั้นเหรอ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นโดนัทนุ่มนิ่มที่น่ากินมากนะคะ ชื่อร้าน Love Lay นะคะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
Love Lay โตโน่โชว์บลูเบอร์เฮ้ย
อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
กับต้นไม้ อร่อยมากครับผมขอรีวิวอะไรนะครับบลูเบอรี่ชีสพาย
รีวิว บลูเบอร์รี่ชีสพายของณิชาเร็ว
กับผมครอบครัวของณิชานะครับ
ยกมาให้คนดูด้วย
นิชา ปางเอิร์ธนะครับโบ นะครับรสชาติค่อนข้างจะ
ต้องตา
ต้องตัด หอม กรุบกรุบ
กรุบกรุบ นี่ณิชากำลังจะกินโดนัท
ว่าในจอของณิชาหน้าตองมันใสสว่างนะทำไมของโน่มันมืดมนจัง
เพราะว่าณิชาใส่ฟิลเตอร์ค่ะ มีที่จิ้มสองอันโตโน่ใส่ฟิลเตอร์เป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีฟิลเตอร์สวยๆเปล่า เอ้าโตโน่ใส่ฟิลเตอร์ดู อย่าหาทำ นี่นะคะ เฮ้ย นี่คือฟิลเตอร์ของโตโน่เหรอ ฮะ จิ้ม
ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับโควิด กระทบหนักมากไหม
โตโน่อ่านเม้นต์หน่อย
ได้เลย เดี๋ยวก่อนผมอ่านเม้นต์ผมขอเลือกฟิลเตอร์ก่อนนะครับ
ฟิลเตอร์แมว
ไม่อันนี้น่ารักเกินไป ว่าอันนี้แหละเหมาะผม โฮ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 
เด๋อจัง
อย่าถือสาผมนะครับเพราะว่าผมอยู่บ้านมานานมากแล้วแล้วก็ ไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจากแม่กับน้องสาว
ใส่แว่นทำไม
เอ้า ออกสื่อต้องดูหล่อหน่อยเออ แล้วก็มีปัญหากับเขี้ยวเงิน นะครับหมาผมตอนนี้ มีความรักนะครับ และ
อืม
หมาในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งผมยังไม่รู้ว่าหมาตัวนั้นเนี่ยมันชื่อว่าอะไรรู้แค่ว่ามันตัวสีดำแล้วว่าเจ้าของเนี่ยผมสั้น ชอบจูงมาหยอกมันที่รั้ว จนตอนนี้ พอมันรักมันก็เลยพยายามไปหาหมาตัวนั้น
อืม
โดยการหนีออกจากบ้านตลอดเวลา ครับ ไม่ว่าจะซ่อมเอาตะข่ายมากันเอามาอะไรยังไงมันก็กัดออกไปได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียนจบ อะไรมา ฉลาดเหลือเกิน
พี่น้องมีคนบอกว่า อยากเห็นตา
เฮ้ยมันเปลี่ยนแว่นได้ด้วย อะไรนะ
มีคนบอกอยากเห็นตาท่านออก
เดี๋ยวผมให้ดูมันครับ นี่ เดี๋ยว ชอบใครอ่ะ หลงรักใคร นี่ครับบิดขี้เกียจโชว์ ครับซึ่งก็
แล้วก็
เข้าใจนะเวลาที่คนเราแบบ มีความรักก็เป็นอย่างนี้แหละ หมาคงไม่ต่างกัน
คุณเป็นคนมีสไตล์นะคะ
ครับ ทำไมมันมีให้เลือกน้อยจังอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่มนุษย์ล่องหนผมเป็นมนุษย์ล่องหน
เที่ยวข้างรักพี่หมีบอก
อ๋อหมีก็มาเหรอ เอ้ยหมีเอ้ยไม่ได้ซ้อมว่ายน้ำเลยอ่ะ แล้วก็ เปลี่ยนแว่นได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่คือวิธีเปลี่ยนแว่น เออ แว่นนี้แล้วกัน เดี๋ยวอันนี้แหละอันนี้เข้าท่าสุด อร่อยไหมครับทำไมกินอย่างเดียวเลย
เออ
น่า
คนเร็ว
อะไรนะ พี่โน่ไม่ได้บันทึกเอฟเฟกต์ไว้หรือเปล่าคะโอ้ยอย่าว่าแต่บันทึกเอฟเฟกต์เลยครับเพิ่งใช้เอฟเฟกต์วันนี้ เงียบเหงามากพี่คิดถึงนะครับคิดถึงเหมือนกันครับ
อืม
หมี เงียบมากครับผมก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมันเสียงดังไหมเพราะผมไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย พี่เมย์ผมก็ยังไม่ได้เจอเลยคิดถึงทุกคนแล้วก็ เวลาคุยงานก็คุยกันทางไลน์ซูมเอาอย่างเดียวอะไอ้อะไรนะ
อืม
แบบซูมอะไรนะ เมื่อไหร่จะได้ดู MV ครับพี่โน่ MV ตอนนี้ตัดต่ออยู่นะครับก็น่าจะได้ดูประมาณเดือนพฤษภาคม
เพลงอะไร
ใกล้แล้วล่ะ
คะ
เพลงอ้อมแขนที่ไม่มีจริงครับ
ถ้าอยากให้ทุกคนรอดูนะคะทุกคนจะต้องชอบ
เพลงนี้จริงๆก็
หืม
มันก็เหมาะกับ เขี้ยวเงินอยู่นะ
<laughs>
<laughs> โดนขัดขวาง ความรัก พี่โน่ปีนี้มีคิวว่างไหมคะ โหตอนนี้พระจันทร์แดงก็ หยุดถ่ายไปเลยนะครับ ใกล้จะปิดแล้วตอนแรกว่าจะไปถ่ายปิดที่เชียงใหม่แต่ว่าพอเชียงใหม่ก็ระบาดหนัก จริงๆก็ระบาดหนักทั่วประเทศแหละก็ เอาไว้ก่อนนะครับก็ได้แต่อ่านบทแล้วก็ทำการบ้านอย่างเดียว เที่ยวหล่อมากชอบ ครับก็ แอดเที่ยวเงินด้วย หล่อแต่มันดื้อมากเลยครับแล้วก็กวนมากด้วยวันนี้ ก็หนีออกไปอีกแล้ว พี่เห็นตอนกำลังหนีพอดีเลยตอง
จริงเหรอ ตอนมุดรั้ว
ใช่ คือว่าตัวมันติดรั้ว เหลือไอ้ขาออกข้างเนี่ยยังไม่หลุดมันก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อ๋อ
ยามเขาก็ไม่กล้าจับมัน
โตโน่โตโน่เอาแว่นออกได้ไหมอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้า
ติดตรงไหน ครับ
โอเคเราให้ต่อแล้วพอมันออกไปได้ครึ่งตัวแล้ว
ยังไงที่ครับ นี่แหละก็เลยไปเจอ
ตัว
แล้วก็ขี่มอไซค์ตามมัน ปล่อยมันวิ่งไป แล้วมันก็ไปที่สวนแล้วก็แต่เรียกมันก็มานะ มาหาเราพอเรากำลังจะจับมันมันก็วิ่งหลบไปต่อ ก็เข้าใจอ่ะมันก็คงจะแบบ อยากไปหาเขาอยากไปเจอ สาวมันอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละแต่ว่ามันดื้อเกินไป เอาไว้ในบ้านหมาก็ร้องก็ตะกุย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้ช่างมาซ่อมรั้วดีๆวันพรุ่งนี้เพราะว่า รั้วที่ซ่อมเองเอาไม่อยู่ครับ ใครอยากให้ผมโกนหนวดกด1นะครับใครอยากให้ผมไว้หนวดต่อไปกด2นะครับ
เออโหวตโหวตโหวตก่อนมีคนบอกว่าหนังพี่โนออนเมื่อไหร่คะ
ส้มปลาน้อยใช่ไหมครับ เป็นภาค 2เนี่ย
ใช่
ก็น่าจะ ที่ได้ฟังจากพี่หม่ำน่าจะประมาณ6 มิเอ้ยไม่ใช่ครับช่วงเดือนมิถุนา ถ้าไม่เลื่อนนะครับประมาณมิถุนาถ่ายจบไปครับ
อืม หนึ่งคือไว้หนวดหรืออะไรนะ
โกนหนวดหนึ่งคือโกนหนวด
หนึ่งมาเยอะกว่า
ใช่
หนึ่งคือโกนหนวด
ได้เลยนะก็ดูท่าหนึ่งเยอะก็เดี๋ยวจะไปโกนแล้วนะครับ ไปโกนเลยไหมล่ะต้องรอหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวไปโกน ต้องก็ตอบคำถามกับแฟนๆไปก่อนไง
โอเคแล้วจะตั้งโทรศัพท์ไว้แบบเนี้ยเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่อยโกนก็ได้งั้นพรุ่งนี้เราไลฟ์กันอีกไหม
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้โกนหนวดมาคุยวันนี้เอาแบบสกปรกไปก่อนสกปรกไปก่อนนะครับ
ไม่สกปรกเหรอ
แล้วก็มีเรื่องเศร้า คือตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ย เชียร์มวย มวยก็แพ้
อืม
เชียร์บอลบอลก็แพ้ คือมัน มืดมน
<laughs>
จริงๆ
เฮ้ย
คือรู้สึกเศร้ามากหดหู่มาก ทีมอื่นเขา รอคอยแชมป์กันมา เต็มที่ก็10 กว่าปี ทีมพี่30 กว่าปีแล้ว ใจไปทำไมเราไม่ไปเลือกเชียร์ตอนแบบทำไมตอนเด็กๆเราไม่ไปเลือกเชียร์ทีมเก่งๆวะทำไมไม่ไปเชียร์พวกแบบ ทีมที่มัน
แล้วเลือกแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนไม่ได้นะ จริงๆฟุตบอลเนี่ยยิ่งกว่าแบบ คือถ้าเรารักไปแล้วเราจะรักเลยเอ้า เฮ้ย ตอนนี้มันหนีออกจากบ้านบ้างไหมเนี่ย
หนีหนึ่งครั้ง
นี้หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะหนูไปท่องโลกใช่ไหมคะ
เกือบรอบหมู่บ้านอ่ะพี่โน่วิ่งตาม
แต่ไม่เป็นไรโตโน่เขาแพ้แล้วก็จบแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ก็เข้าใจแต่ว่านี้เราให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจคนมาเยอะแล้ว อันเนี้ยเราอยากจะแชร์ความรู้สึกจริงๆของเราด้วยว่ามันก็เจ็บปวดนะ แต่การแบบ
อืม
ไปที่ชอบทำไมเราไม่ไปชอบคนที่ชนะแบบ ตลอดหรือว่าชนะเก่งมากๆเราทำไมต้องไปชอบพวกแบบ ก็รู้ว่ามันจะมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะแต่เราดันไปชอบแบบนั้นน่ะ แล้วพอถึงเวลาจริงๆเรามันแพ้ขึ้นมา คือมันจะชนะ นานๆทีอ่ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนใจไม่ได้มันชอบไปแล้ว ล่าสุดก็โดนน็อกไปโดนต่อยสลบเลย ชื่อว่าฮอกเก้มัส ทุกคนไปพิมพ์กันได้นะครับคือเขาเป็นนักมวยข้างถนนมาก่อน ล่าสุดนี้เขาชกกับ แชมป์ที่แบบแข็งแรงมากๆก็โดนต่อยน็อก
มีคนบอกว่าผมเห็นซอนร้องไห้หดหู่มากครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ ก็ ทีมที่มันแพ้
ทำไมโตโน่ดู
อะไรนะครับ
ทำไมโตโน่ดูเศร้าจังเลย ไม่หดหู่นะไม่หดหู่
แต่ว่าก็แหละเพราะอย่างน้อยผมก็ มีเสื้อตัวนี้ครับ
ได้มาจากไหนคะ
สั่งมาจากทาง eBay ครับ
เท่าไหร่คะแพงไหมคะ
1,100 บาท
โอ้ มันค่ะ
ไม่ได้ค้างผมไม่ได้ขยับ
อ๋อ <laughs> นึกว่ามันค้าง โถ
แล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างอะทุกคนแบบเคยมีทีมที่เชียร์ไหมกีฬาที่ชอบไหมหรือว่าแบบ ในช่วงโควิดทุกคนอะไรกันอยู่ต้องทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ต้องชอบในช่วงโควิดเนี้ย
อะไรคือสิ่งที่ชอบ
สั่งของทางอินเทอร์เน็ตสั่งเสื้อผ้ามา
เอ่จริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่าอยากทำงานมากกว่า ไม่ชอบ อืม แต่ก็รู้ว่ามันมีเหตุมีผล แต่ถามว่า
อยาก ฝากอะไรถึง
เลือกว่า อะไรนะ
มีอะไรที่แบบเรา แบบ เป็นห่วงเป็นพิเศษหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ต้องเก็บเงิน เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้รู้ว่าแบบ ต้องเก็บเงิน ให้ดี อืม เพราะว่าตั้งแต่ณิชาเกิดมายังไม่เคยเกิดสถานการณ์ที่แบบทำงานแล้วมันมีสิ่งอื่นที่เราควบคุมไม่ได้มาเกิดขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โอเคได้เรียนรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ ควรจะแบบเรียนรู้ว่าเราต้องมีเงินเก็บเอาไว้เพื่อแบบ สิ่งที่มันไม่ที่เรา ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ย อืม ก็น่าจะชอบตรงนี้มั้งทำให้รู้กับถ้าชอบก็ได้ดูหนังเยอะ
อืมแล้วมีหนังอะไรนี่ไงคนดูเราต้องหลายพันคน ลองแนะนำหนังที่แบบ ณิชาชอบแล้วก็ให้แฟนๆเราไปดูหน่อยสิ
อืม
ส้มผักเสี้ยน กำลังจะมีหนังทาง Netflix นี่
Ghost Lab Netflix Ghost Lab วันที่ 26 พฤษภาโตโน่จะดูหรือเปล่า
ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเล่าแบบเกิดให้ฟัง
ดูแบบ
เรื่องราวเกี่ยว
ไหม ไม่บอก เกี่ยวกับคุณหมอสองคนที่พยายามจะพิสูจน์ว่า ชีวิตหลังความตาย ซึ่งนั่นก็คือผีมีจริงหรือเปล่า คุณคิดว่ามีไหม คุณโตโน่
ผมว่า มันคงไม่ได้มีแค่เราหรอก คงไม่ได้จบแค่แบบตายไปแล้วมันก็จบทุกอย่างมันคงไม่ใช่หรอก แต่มันไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับ ผมนะไม่ได้สำคัญว่าโลกหน้ามันจะเป็นยังไงมันสำคัญที่โลกนี้แหละ ว่าในตอนที่
อืม
ยังได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่เราทำอะไรบ้าง เราทำอะไรเพื่อใครบ้างเราทำอะไร ให้ใคร บ้างผมว่าสำคัญกว่าแบบทำอะไรเพื่อที่จะได้ไป สวรรค์ไปเพื่อที่จะได้ไปนรกอะไรเงี้ยผมว่า ทำตรงนี้สำคัญมากกว่า ทำให้คนยิ้มเราก็เห็นเขายิ้มเลย ใช่ไหมทำให้คนเสียใจเราก็เห็นเลยว่าเขาเสียใจ ก็สำคัญที่ ปัจจุบันมาก อย่างน้อยๆเราไม่รู้ว่า ผีมีไหมหรือว่าโลกหน้ามีจริงไหมแต่เรารู้แล้วนี่ว่าโลกนี้มันมีอยู่ แล้วทำไมไม่ช่วยกันทำให้โลกนี้มันดีถูกไหม
อืม
ก็เลยคิดว่าให้ความสำคัญกับโลกที่เราอยู่ตรงนี้มากกว่า ส่วนผีจะมีหรือไม่มีก็ ต้องทำใจด้วย
นะ
ก็เห็นเขากำลังดังไง
ใครนะ
พี่ไข่ไง ไอ้ไข่เหรอ
อ๋อพี่ ไข่ วันก่อนณิชาเพิ่งดูเรื่อง I am Legend อีกรอบ แล้วณิชารู้สึกว่า
เหมือนไหม
เหมือนตอนนี้มาก
เออพี่กลัวไหมกลัวมันจะ
ก็กลัวแต่อย่างหนึ่งก็ทำให้รู้ว่า ยัง แต่มันก็แย่พอกัน รู้สึกแบบ อันนี้มันค้างหรือโตโน่นิ่ง
นี่ผมตั้งใจฟัง
<laughs>
ไม่ได้คุยกับ
เอ่ ม
นี่มีคนมาคุยกับ3,000 กว่าคน นานๆทีได้คุยกับคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ต้องกำลังพูดอะไรอยู่นะ
พูดถึงหนังไง
I am the
อืม
เออแล้วพวกเรามีหนังอะไรแนะนำไหม ทุกที่ ฟังกันอยู่เนี่ย
อืม นั่นสิ
พิมพ์มาบอก ผมจะได้ ไปเปิดดูครับ
มีคนบอกว่าติดตาม YouTube พี่นิชา นิชาไม่มี YouTube นะ ไม่มี YouTube ของตัวเอง มีคนถามว่าพี่ห่วงไหมเวลาน้องนิชาเซ็กซี่ <laughs>
ก็
ไม่ ไม่หรอก
นี่ตามไม่อะไรที่มันไม่ถูกนี่ถูกไหมหมายถึงว่าแบบ ไม่ได้ไป ก็แต่งชุดเซ็กซี่ก็แต่ง ก็ สวยแต่งไปเถอะแต่ถ้าอะไรที่มันแบบเกินไปหรือเกินพอดีอะไรเงี้ยแต่พี่ว่านิชา คิดได้อยู่แล้วอ่ะ ก็เลยค่อนข้างจะไม่ได้
มีคนแนะนำหนัง เรื่องวินเซนโซ
เออวินเซนโซเหรอ
แล้วก็เรื่อง โคโลเนียเหรอ Shadow and Ghost โอ้
ทำไมต้องเห็นอ่ะไอ้
ไม่เห็นเหรอ
อ่า หรือว่าพี่ทำไม่เป็นวะ ต้องหมดแล้ว
ดีมาก สุดยอด
เฮียดูโดราเอมอนสิ
นิชาดูแล้ว นิชาดูแล้วสนุกนะ มีเรื่องรถไฟผีด้วย
เจ้าตัวใหญ่มีรูปครูไหมคะ ผมคิดว่าคุณน่าจะมามีรูปคู่ไหมคะใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs> มีลูกคู่ไหมนะ มีนะ
มีเหรอ
มี
หรือว่าในระหว่างที่แบบ เราต้องอยู่ในบ้านโครงการอ่านนิทานกลับมาดีไหม จะมีคนฟังไหมถ้าพี่มาอ่านนิทานเหมือนเดิม
ก็คงมีนะคราวนี้จะอ่านเรื่องอะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
โอ้ อ๋อ
เด็กๆสมัยนี้เขายังอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหม
ไม่รู้อ่ะ นิชาไม่อ่าน
ปีครับ10 ปีครับ10 ปี ย้อนดู Game of Thrones ผมคิดเหมือนกันนะว่าจะกลับไปย้อนดูแต่ว่า ผมดูไป
ดูไป
รอบแล้วอะ
โอ้ยโตโน่เออเหมือนกัน มีคนบอกพี่โน่ลงรูปบ่อยๆหน่อยค่ะ
ใจมันหดหู่อะครับ บอลก็แพ้มวยก็แพ้ผมไม่รู้ว่าจะเอารูป ของความพ่ายแพ้ลงไปยังไง
ทุกคนคิดถึงแหละมั้ง
พี่โน่ไม่ไลฟ์หาพี่ฤทธิ์หน่อยเหรอก็ ล่าสุดเห็นข่าวฤทธิ์ เหมือนกันนะที่ฤทธิ์ไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนแล้ว ใช่ไหมไปฉีดวัคซีนโควิดอ่ะก็ดีใจที่ น้องได้ไปฉีดแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันเรื่องของคลินิกของฤทธิ์ น้องโฮมมาเล่าให้ฟังสิครับเออน่าสนใจนะ
อืม
น้องโฮมน่าสนใจ จะมีละครกันอีกไหมคะ ผมว่า น่าจะอีกนานเหมือน
โตโน่เดี๋ยวนิชามา คุยกับทุกคนแป๊บหนึ่ง ขอไปล้างมือก่อน
ต้องเดี๋ยวโตโน่ต้องไปคุยเรื่อง มีเบอร์โทรศัพท์โทรมาสงสัยจะเป็นช่างเดี๋ยวโตโน่คงต้องไปแล้ว
งั้นณิชาไปพร้อมเลยดีกว่า
คิดถึงทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะรักนะครับ
บายบายค่ะทุกคน